อ้าวการ์ดเต็มอีกอ่ะเปลี่ยนการ์ดก่อน สวัสดีจ้าแองจี้ วันนี้นะคะเราก็มี EP ที่ 2 นะคะ ของจับแปรงคุยนะคะ มาฝากพวกเธอกันแหละแองจี้ แล้วเรื่องราวที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของการย้ายประเทศนั่นเองนะคะ ก็เป็นที่แบบว่าเป็นที่พูดถึงกันอย่างแบบว่ากว้างขวางแล้วกันว่าแบบ มันก็เกิดแบบการพูดคุยกันนะเนาะว่าแบบอยากจะย้ายประเทศ ก็เนื่องด้วยจาก<laughs> you know นะแองจี้หลักๆก็คงจะเป็นการบริหารประเทศที่มัน ล้มเหลว ใช้คำว่าล้มเหลวแล้วกันนะคะ ของรัฐบาลของเราในรัฐบาลนี้นะ มันก็เลยเป็นเหตุผลหลักๆ ว่าแบบทำไมคนไทยถึงอยู่ที่ประเทศของตัวเองแล้วไม่มีความสุขนะคะ ก็อีกฝ่ายหนึ่งก็จะแบบว่า ถ้าอยู่นี่ไม่มีความสุขก็ย้ายประเทศสิ ทีนี้มันก็เลยมีปรากฏการณ์ขึ้นมาว่าแบบ ถ้ากูย้ายได้ <laughs> กูย้ายแน่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งความคิดที่แบบอยากจะย้ายประเทศย้ายถิ่นฐานในการดำรงชีวิตเนี่ย ไปอยู่ประเทศอื่นที่ไม่ใช่ประเทศของตัวเองเนี่ยมัน ไม่ได้ผิดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็คือคนเราอ่ะเรามีอิสระในความคิดของเรา แล้วก็ อยากจะมีอิสระในการได้ express ความคิดแล้วก็ความรู้สึกของเราอยู่แล้วนะคะ ซึ่งความคิดในการที่อยากจะย้ายที่อยู่ย้ายประเทศเนี่ย มันก็ไม่ผิดแล้วมันก็มีมานานแล้วนะคะ อย่างในเบลเยียมเองนะคะ เป็นประเทศที่เราอยู่ในตอนนี้นะจริงๆก็มีคนที่ย้ายเข้ามาอยู่แบบเยอะมากจากต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะย้ายมา ด้วยอาจจะเป็นลี้ภัยสงครามมานะคะ เพราะว่าเราก็รู้จักเพื่อนที่เคยเรียนภาษาด้วยกันนะคะ ก็ย้ายเข้ามาอยู่ที่เบลเยียมก็คือหนีสงครามมานะคะ แล้วก็ บางคนก็อาจจะลี้ภัยทางการเมืองมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ หนีความลำบากมานะคะ ก็มาพูดในฐานะอีกคนหนึ่งที่ย้ายประเทศมาอยู่ต่างประเทศนะคะ แต่ว่า ในกรณีของเราอาจจะไม่เหมือนใครๆนะ เพราะว่าเราไม่ได้หนีอะไรมา เราแค่แต่งงานแล้วก็มาอยู่กับสามีที่นี่นะคะ ฉันจะทำยังไงกับผมฉันดีล่ะแองจี้กิฟขึ้นไหมหรือว่ายังไง ก็ประเทศเบลเยียมนะคะ ก็เป็นประเทศเมืองหลวงนะของ ยุโรปนะคะสหภาพยุโรปนะ ถ้าเป็นที่ประเทศไทยก็คล้ายๆเป็นกรุงเทพอะแต่อันเนี้ยก็คือเป็นเมืองหลวงเป็นกรุงเทพของยุโรปทั้งหมดเลยนะคะ แล้วยุโรปเองเนี่ยเขาก็มีเหมือนสนธิสัญญาที่แบบรับผู้ลี้ภัยสงคราม ผู้ลี้ภัยทางการเมืองอะเข้ามาอยู่ด้วยอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะได้เห็นว่าแบบในทวีปยุโรปเองหรือว่าในเบลเยียมเองเนี่ยเขาก็ มีชาวต่างชาติที่ย้ายมาอยู่เนี่ย ค่อนข้างเยอะทีเดียวแล้วปีหลังๆมาเนี่ย ก็คือเยอะมากแองจี้ แล้วถ้าเกิดว่าเธอถามฉันว่าประเทศเบลเยียมน่าอยู่ไหมสำหรับที่แบบถ้าเราย้ายประเทศมาแล้วเบลเยียมน่าอยู่ไหมแล้วก็เป็นประเทศที่เป็นทางเลือกที่ดีไหมก็บอกเลยว่า ประเทศเบลเยียมน่าอยู่และเป็นทางเลือกที่ดีมากๆ แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเพราะอะไรนะคะ อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะก็คือเราแต่งงานมาอยู่กับสามีคือเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้หนีอะไรมานะ ก็มาด้วยความสมัครใจมาด้วยความแบบอยากไปอยู่กับสามีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็พอได้มาอยู่แล้วก็ต้องยอมรับว่าคุณภาพชีวิตที่เราได้รับที่อยู่ในประเทศนี้เนี่ยมันดีกว่า คุณภาพชีวิตของเราที่เราอยู่ที่ไทย นะคะ หลักๆเลยที่เราอยากจะพูดถึงก็คือในเรื่องของสภาพแวดล้อมนะคะ อากาศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าสภาพอากาศก็อีกเรื่องนึงนะ ก็คือ <laughs> ถ้าคนที่อยู่ที่นี่ก็จะรู้อยู่แล้วว่าแบบประเทศเบลเยียมก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่แบบอากาศไม่ดีนะคะ หมายถึงว่าสภาพอากาศอะนะ ถึงกับแบบตอนที่เรามาอยู่ใหม่ๆ แล้วเราไปเรียนภาษา เขาจะพูดถึงเรื่องของสภาพอากาศมากๆ อย่างว่าวันนี้ฝนตกนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถึงกับมีวลีว่าแบบประเทศเบลเยียมเป็นประเทศที่มี4ฤดูในวันเดียว เธอฟังแล้วดูเวอร์ใช่ไหม ตอนที่ฉันมาใหม่ๆ ฉันฟังฉันก็บอกว่าโอ้เวอร์เหมือนกันนะคะ แต่พออยู่มาได้7ปีแล้ว <laughs> ก็ไม่ผิดนะคะ มันก็มีวันที่ประเทศเบลเยียมมี4ฤดูใน1วันจริงๆนะคะ และบ่อยด้วยนะคะ กลับมาที่เรื่องของคุณภาพชีวิตละกัน เพราะว่าถ้าเราหนีมาแล้วเนี่ยเราก็อยากมาเจอสิ่งที่มันดีกว่าถูกไหมแองจี้ ตอนนี้ที่พูดก็คือไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรเลยนะ ก็อาจจะแบบงงๆนิดนึง แต่ก็หวังว่าพวกเธอจะจับใจความได้นะแองจี้ นะคะ ไม่รู้ว่าหลายๆคนรู้หรือเปล่าว่าประเทศเบลเยียมเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งในอันดับต้นๆของโลกในเรื่องของการที่ประชาชนเสียภาษีสูงที่สุดนะคะ ถ้าเป็นคนรายได้ปกติอย่างเราอะนะ อย่างเราแบบทำงานกินเงินเดือนปกติเนี่ยก็ประมาณ 25 นะคะ อย่างน้อย 25% ของเงินเดือนของเรานะ แล้วก็ยิ่งคุณรายได้มากขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งเสียภาษีเยอะขึ้นเท่านั้นนะคะ อันเนี้ยก็คือเป็นหลักๆเลยที่เราต้องรู้นะ ไม่ใช่ว่าแบบมาอยู่ยุโรปอยู่เบลเยียมคือแบบทำงานได้เงินเยอะแน่นอนอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ต้อง aware ด้วยว่าเสียภาษีเยอะเหมือนกันแล้วค่าครองชีพสูงนะคะ อันเนี้ยก็ต้องพร้อมที่จะ adapt ไปด้วยนะคะ แต่ว่านะคะมีแต่นะ เรามีความรู้สึกว่าเราโอเคที่จะจ่ายภาษีนะ เพราะว่ามันมีความโปร่งใสในแบบภาษีที่เราจ่ายไปเนี่ยมันไปอยู่ตรงไหนบ้าง ก็คืออย่างเราอ่ะ ทุกๆเดือนก็คือโดนหักภาษีไปจากเงินเดือนโดยตรงเลยนะคะ ก่อนที่จะเข้าบัญชีเราอ่ะ แล้วประจำปีเนี่ยเราก็ยังต้องมีจ่ายภาษีย้อนหลังด้วยนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือในเรื่องของความโปร่งใส นะคะ อย่าง ล่าสุดนี้เราเพิ่งจ่ายภาษีย้อนหลังไปนะคะเขาจะเรียกว่า belastingen นะคะ ถ้าเราแต่งงานอะไรเงี้ยก็คือจ่ายร่วมกันสามีกับภรรยานะคะ แล้วในใบเสร็จที่เราได้รับเนี่ยเขาจะแจ้งเลยว่าภาษีที่เราจ่ายเนี่ยมันไปอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ ทั้งระบบสาธารณูปโภคนะคะ ระบบขนส่งอะไรเงี้ย คือเขาจะแจ้งมาเป็น list เลยว่าภาษีที่เราจ่ายเนี่ยมันไปอยู่ตรงไหนบ้าง ซึ่งคืออย่างน้อยเราก็รู้ว่าภาษีที่เราจ่ายแบบ ขนาดนั้นแล้วมันไปอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วเราได้รับประโยชน์อะไรจากการที่เราจ่ายภาษีอันนั้นบ้างอะไรเงี้ยนะคะ แล้วเราก็แบบสามารถพูดได้ว่าที่เราทำงานนี้เนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนบ้าง เช่น มันไปอยู่ที่การศึกษา ของน้องๆนะอะไรเงี้ย เพราะว่าเด็กๆที่นี่ก็คือไปเรียนฟรีนะคะ ไม่มีค่าเทอมนะ แล้วก็ มันจะไม่มีแบบโรงเรียนเอกชน โรงเรียนของรัฐอะไรเงี้ยที่นี่นะคะ จะไม่เหมือนที่ไทย ในเรื่องของการแบบรักษาพยาบาลอะไรเงี้ย จริงๆเขาจะมี เป็นประกันชีวิตประกันสุขภาพอะไรเงี้ยต่างหากนะคะ แต่ว่าถ้าเทียบกับที่ไทยก็คือไม่ได้แพงอะไรมากขนาดนั้น แล้วระบบก็คือเป็นระบบที่แบบเสถียรมากๆ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราแบบเราไม่สบายอะไรเงี้ย แล้วเรานัดหมอ เราไปหาหมออะไรเงี้ย แล้วเราก็อาจจะแบบสำรองจ่ายไปก่อนอะไรเงี้ย แต่ว่าหมอบางที่ก็คือไม่ต้องให้เราจ่ายนะคะ เพราะว่าเขาจะไปหักกับประกันสุขภาพที่เราทำเองนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็แล้วแต่ว่าเป็นประกันของบริษัทอะไรอะเนาะ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์อะไรเงี้ย เงินที่เราจ่ายค่าหมอไปอะมันก็จะโอนเข้าบัญชีเราคืนนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบมันไม่ต้องยุ่งยากด้วยอะอย่างถ้าเกิดว่าเป็นประกันที่ไทยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม กว่าเราจะเคลม กว่าเราจะแบบ คือมันต้องเสียเวลาด้วยอะแองจี้ แต่อันเนี้ยก็คือระบบมันดีมากๆแล้ว ระบบขนส่งนะคะ รถไฟ รถบัสนะคะ รถเมล์อะไรอย่างงี้นะ คือเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบชอบนั่งรถเมล์ ชอบนั่งรถไฟมากนะคะ แต่ก็ต้องยอมรับว่า ค่าบริการเนี่ยแพง สำหรับเรานะ <laughs> แพงสำหรับเราก็คือแบบถ้าคิดเป็นเที่ยวก็คือเที่ยวละโอ้เมื่อก่อนถูกกว่านี้นะ เมื่อก่อนถูกกว่านี้เราจำได้ว่าแบบเที่ยวละ1ยูโร20หรืออะไรประมาณเนี้ย แต่เดี๋ยวนี้ก็คือขึ้นเป็นแบบ1ยูโร80อะไรเงี้ย1ยูโร60สำหรับเราก็มองว่าแพงอยู่ ก็ไม่รู้แต่เรา สำหรับเราคือเราโอเคเรา happy ตรงนี้อยู่นะคะ แต่หลายๆคนก็คือแบบอยากจะให้แบบเขาเดินรถหลายเที่ยวขึ้นกว่านี้นะคะ แต่ว่าถ้าเอาตามความเป็นจริงจากคนที่ใช้รถเมล์จริงๆ ก็จะรู้ว่าแบบมันไม่คุ้มหรอก เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนขึ้น ถ้าจะเพิ่มเที่ยวก็คือเพิ่มช่วงชั่วโมงเร่งด่วนดีกว่า เลิกเรียนเลิกงานอะไรเงี้ยที่คนจะใช้เยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงระหว่างวันธรรมดาเนี่ยคนใช้รถน้อยมากนะคะ ใช้รถสาธารณะนะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราชอบมากๆที่นี่นะก็คือถ้าเกิดว่าเรามีงานทำปุ๊บเนี่ยเราเป็นแรงงานคนหนึ่งใช่ไหมเรา จะได้ support จากรัฐบาลผ่านนายจ้างของเรา เช่นพวกอ๋อเลอะแองจี้ เช่น อย่างเรานะคะ เราจะได้เช็คเอาไว้ซื้ออาหาร แล้วเราก็จะได้เช็คแบบค่าเดินทางอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ อันเนี้ยก็คือเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบ คือมันอาจจะไม่ได้เยอะนะ แต่มันก็ คือมันก็เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่เรามีความรู้สึกว่าเรา มันดีอะนะคะ เช่นเช็คที่เราเอาไว้ซื้ออาหารกลางวันใช่ไหม เขาจะเรียกว่า lunch pass นะคะของเรา ก็คือเราเอาไว้ซื้ออาหารนะคะ เมื่อก่อนก็คือเช็คเนี้ยใช้ซื้อได้ทุกอย่างเลย แต่ว่า รู้สึกว่าจะเป็นปีที่แล้วนะคะ ช่วงโควิดนะจำกัดว่าต้องซื้อได้แค่เฉพาะอาหารเท่านั้นนะคะ จ่ายค่าอย่างอื่นไม่ได้แล้วนะคะ แล้ววิธีการให้ของเขาก็คือก็ดูว่าชั่วโมงการทำงานอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะทำงานตั้งแต่ 30 ถึง 38 ชั่วโมง อันนี้ก็ถือว่าเป็นfull time นะคะ คือก็จะได้เช็คตามเวลาที่เราทำงานนั่นแหละนะ ใครทำหลายชั่วโมงก็ได้เช็คเยอะ ใครทำน้อยชั่วโมงลงมาก็ได้เช็คน้อยลงอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ทุกๆปีเราก็จะได้โบนัสเหมือนที่ไทยเลย แต่ว่าอย่างที่รู้ๆกันนะคะว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้โบนัสประจำปี แต่ที่เนี้ยที่เบลเยียมก็คือได้โบนัสประจำปีด้วย แล้วก็ได้ เขาเรียกว่า vakantiegeld ก็คือ vakantiegeld เนี่ยมันให้เพราะอะไรวะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน คือเป็นเหมือนเงินสำหรับวันหยุดอะ อ้อบอกไม่ถูกเหมือนกัน นะคะ เนี่ยก็คือเป็นความภูมิใจความแบบมันดีที่เราได้มีงานทำแล้วก็เป็นงานที่ถูกกฎหมายทำงานแล้วก็เสียภาษี เพราะว่าหลายๆคนก็ยังมีไปทำงานดำนะแบบ ทำงานแบบเลี่ยงภาษี แล้วก็คนที่เป็นนายจ้างเขาก็จ่ายเงินสดให้อะไรเงี้ยก็มันเป็นอะไรที่ไม่ถูกต้องแหละ แต่ว่าก็เราก็ไม่จัดเขาละกันนะคะ แต่ว่า ในฐานะที่เราทำงานขาวแล้วได้รับค่าตอบแทนเป็นเงินขาวเนี่ยมันก็มีความภูมิใจตรงนี้ แล้วก็มันมีข้อดีตรงนี้ที่ว่าเราได้ทั้งแบบเช็คค่าอาหารกลางวัน เราได้ทั้งเช็คค่าเดินทาง เอาไว้ใช้ซื้อตั๋วแบบรถประจำทาง เอาไว้ใช้ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ด้วยนะคะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่แบบประหยัดไฟอะไรเงี้ยนะคะ แล้วเราก็ยังได้แบบโบนัสประจำปี แล้วก็ได้ค่าวันหยุดด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นความแบบมันเป็นข้อดีของการที่แบบเราทำงานขาวและจ่ายภาษีถูกต้องอะไรเงี้ยค่ะ แล้วข้อดีของการทำงานขาวเนี่ยมันยังไม่หมดแค่นี้นะ คือมันมีข้อดีเยอะมากนะคะ ถ้าตัวเองมีลูกนะ ก็จะมีแบบว่าเป็นวันหยุดสำหรับพ่อแม่อะไรเงี้ย แล้วก็พูดถึงเรื่องวันหยุดก็คือแบบสมมติว่าเราทำงานอย่างเราทำงาน 30 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนาะ1ปีเนี่ยเราจะมีวันหยุดอยู่ที่ 80 ชั่วโมงรวมทั้งหมดนะคะ ก็คือ 80 ชั่วโมงที่เราสามารถลาได้เนี่ย อันเนี้ยก็คือเราลาได้โดยที่เจ้านายยังจ่ายเงินให้เราอยู่ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราลาเกินนั้นอะไรเงี้ย เราถึงจะแบบโดน ไม่ใช่ว่าโดนหักเงิน แต่ว่าก็คือวันที่เราไม่ได้ไปทำงานอ่ะ ก็คือเราก็ไม่ได้ตังค์แค่นั้นเองนะคะ แต่ว่า สิทธิ์ของเราในแบบ80ชั่วโมงอะไรเงี้ยก็คือเขาเจ้านายยังจ่ายเงินให้เราอยู่คือมันมีความรู้สึกว่ามันก็ไม่เสียดายที่เราต้องแบบเสียภาษีอ่ะอันเนี้ยก็คือมันเป็นความสบายใจของเราด้วยที่แบบอย่างน้อยคือเรารู้ว่าภาษีที่เราจ่ายไปเยอะๆเนี่ยมันไปอยู่ตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นประโยชน์ที่เราได้รับอยู่ดีอะไรเงี้ยนะคะอีกอย่างหนึ่งที่เราชอบมากๆที่อยู่เบลเยียมนะคะก็คือยุโรปเนี่ยเป็นทวีปที่เปิดนะคะสมมติว่าเรามาอยู่ที่เบลเยียมเนี่ยเราก็สามารถไปประเทศอื่นๆในยุโรปได้โดยที่เราไม่ต้องขอวีซ่าแล้วนะคะซึ่งมันก็ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นอะแล้วอย่างที่เรารู้ก็คือยุโรปก็คือแบบที่เที่ยวเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็ อย่างถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปแบบสวิตเซอร์แลนด์อะไรเงี้ยออสเตรียอะไรเงี้ยก็ขับรถไปได้ด้วยนะ ถ้าคนชอบขับรถจะพูดอะไรอีกไม่รู้นึกไม่ออกมาแล้วว่าจะพูดอะไรแล้วก็สำหรับคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะที่มีลูกนะคุณก็ยังจะได้รับเงินเดือนลูกอะเราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าตรงนี้เราไม่ได้รับนะแต่ว่าพี่ๆของเราเขาก็คือแบบก็ได้รับนะสำหรับเด็กที่เกิดที่นี่อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะมีแบบเงินเดือนอะเป็นเงินเดือนเด็กอะนะคะถึงอายุเท่าไหร่เราจำไม่ได้แล้วอย่างที่บอกคือเราไม่มีลูกเราก็เลยไม่ได้รู้ตรงนี้นะคะแล้วก็อีกอย่างนึงโอ้โหข้อดีของการที่เราทำงานแล้วก็เสียภาษีถูกต้องอะมันดีมากเลยว่ะแองจี้อีกอย่างหนึ่งที่เราจะได้รับก็คือเหมือนเกษียณอายุอะเหมือนกับถ้าถึงช่วงอายุหนึ่งที่เราไม่สามารถทำงานได้แล้วอะไรเงี้ยเงินเกษียณของคนที่นี่ก็คือเยอะมากเลยนะเยอะแบบเยอะยิ่งกว่าเงินเดือนอีกอะ เยอะยิ่งกว่าเงินเดือนตอนที่เราทำงานอีกอะแล้วพอเราหันกลับไปที่ไทยอะที่คนแก่บ้านเราได้รับเงินคนแก่เดือนละ600 700อะไรเงี้ยแองจี้มันเทียบกันไม่ได้เลยอะ นึกออกไหม เรื่องถ้าเกิดว่าเธออยากจะมาอยู่เบลเยียมนะก็อยากให้มาถูกกฎหมายกันคือวีซ่าเบลเยียมอาจจะยากหน่อยหนึ่งเพราะว่าคือเมื่อก่อนมันเคยง่ายนะเราจำได้ว่าแบบมีพี่ที่เขามาอยู่แบบนานแล้วอะไรเงี้ย ว่าแบบเมื่อก่อนวีซ่าง่ายกว่านี้ขอวีซ่าง่ายกว่านี้อะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าด้วยความที่แบบมันก็มีคนแบบ profit off of that แบบเยอะเหมือนกันอย่างแบบมาวีซ่าท่องเที่ยวแต่ก็มาอยู่นานแล้วก็แบบมาแต่งงานเอาปลายทางอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันก็แบบมันก็เกิดแบบเธอนึกออกไหมว่าแบบคนที่มาก่อนแล้วมาทำไม่ดีอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้คนที่จะมาทีหลังมันยากอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นมาแบบถูกกฎหมายเถอะ มาแบบถูกต้องดีกว่านะคะ แล้วอย่างวีซ่าที่เนี่ยก็คือมีมันก็เหมือนวีซ่าของทุกๆประเทศแหละว่าแบบอาจจะมาแต่งงานหรือว่าแบบมาทำงานอะไรเงี้ยแต่วีซ่าทำงานก็คือมันก็จะยากนิดนึงเพราะว่าเอาว่าคนที่นี่ก็ยังตกงานกันเลยอะ เอาแค่นี้ก็แล้วกันคุณต้องมีแบบconnection นิดนึงอะไรเงี้ยนะคะส่วนวีซ่านักเรียนก็อันนี้ไม่รู้เลยเราไม่เคย look up เลยอะนะก็ research แหละเพราะว่าทุกวันนี้อินเทอร์เน็ต เนาะเข้า Google เราก็แบบมันก็มีข้อมูลอยู่ในนั้น ถ้าแบบว่าเรามีความสนใจจริงๆอะไรเงี้ยเราก็ลองไปค้นหาลองไป research กันดูอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าเราได้วีซ่าแล้วข้อดีของวีซ่าเบลเยียมอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะเป็นเขาจะเรียกว่าวีซ่าเชงเก้นนะคะก็คือถ้าเกิดว่าเรามีวีซ่าเข้ามาในประเทศไหนประเทศหนึ่งแล้วในยุโรปนะคะเราก็คือสามารถไปประเทศไหนก็ได้ในยุโรปนะคะที่เป็นสมาชิกเชงเก้นนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยปลายทางที่เราจะมาเราต้องมีปลายทางที่จะมาเช่นแบบเราจะมา เบลเยียมนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาที่เบลเยียมก่อนเราถึงจะแบบ ไปต่อที่ประเทศอื่นๆได้อะไรเงี้ยนะคะพูดถึงข้อดีกันมาเยอะแล้วเดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงข้อเสียกันบ้างดีกว่านะคะคือทุกที่แหละมันก็มีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียข้อแรกที่ชัดมากๆเลยอย่างที่บอกไปต้นคลิปก็คือเบลเยียมเป็นหนึ่งในประเทศที่อากาศสภาพอากาศนะไม่ใช่ว่าแบบอากาศที่เราหายใจอะไรเงี้ย ก็คือสภาพอากาศแย่มากนะคะคือมันก็มีช่วงที่อากาศดีหรืออะไรอย่างงี้นะแต่ว่าฝนตกเยอะแล้วก็ มืดครึ้มเนี่ยอย่างเงี้ยก็ต้องเตรียมตัวรับกับอากาศให้ดีด้วยนะคะถ้าจะมาอยู่ที่นี่นะข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือการไปหาหมอไปโรงพยาบาลนะคะคืออันเนี้ยก็คือเป็นอันหลักๆเลยที่เราบ่นมาตลอดนะก็คือถ้าเกิดว่าคุณไม่สบายอะไรเงี้ยคือคุณไม่สามารถที่จะไปโรงพยาบาลได้นะนอกจากว่าคุณมันจะมีเหตุฉุกเฉินคุณจะแบบฉุกเฉินเจ็บใกล้ตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถึงจะแบบไปโรงพยาบาลได้แต่ว่าถ้าคุณป่วยธรรมดาแบบเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยต้องนัดหมอก่อนต้องไปหมอประจำบ้านก่อนนะคะคือเราจะมีหมอประจำบ้านนะเขาเรียกว่า Huisarts นะคะเป็นหมอประจำบ้านเป็นหมอประจำครอบครัวของเราอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดว่าเราเจ็บป่วยเราต้องติดต่อหมอเราก่อนอะไรเงี้ยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าหมอเขาวินิจฉัยเขาแบบดูแล้วว่าอาการหนักจริงๆอะไรเงี้ยเขาถึงจะแบบมีส่งตัวเราไปแบบที่โรงพยาบาลอะไรเงี้ยนะคะอันนี้สำหรับเราก็คือเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าโอ้เอียงว่ะฉันเคยเป็นแบบเป็นสิวอะแบบเป็นสิวเป็นหน้าพังเลยนะคือแบบหน้าเป็นสิวแบบแดงเจ็บเต็มหน้าเราก็เลยแบบก็รู้แหละว่ามันไม่ได้เป็นฉุกเฉินอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่เราก็จะเล่าให้ฟังเป็นตัวอย่างก็เลยนัดหมอซึ่งเป็นหมอผิวหนังนะคะจำได้ว่าตอนที่เรานัดเนี่ยมันเป็นช่วงปลายเดือนมีนาคมนะคะแล้วรู้ไหมว่าได้คิวหมอตอนไหนต้นเดือนมิถุนา ต้นเดือนมิถุนา รอหมอ3 เดือน กว่าจะได้คิวหมอก็คือ หายแล้ว สิวหายแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นข้อเสียสำหรับเรานะสำหรับคนอื่นจะมันก็อาจจะเป็นอะไรที่ถูกต้องแหละเราไม่สามารถไปร้านขายยาแล้วแบบซื้อยาแก้อักเสบหน่อยค่ะอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะคือมันจะมียาจำเพาะกลุ่ม ที่แบบเราสามารถซื้อได้นะคะแต่มันจะเป็นยาที่แบบยาที่ไม่อันตรายอะพวกยาพาราอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าที่เหลือพวกนั้นก็คือต้องมี ใบสั่งจากแพทย์เท่านั้นนะคะ ถึงจะไปซื้อยากินได้นะคะ หลายคนก็จะแบบมันก็ถูกแล้วเธออะไรเงี้ย ก็ใช่ก็ถูกแต่ว่าบางทีเราก็แบบนึกออกไหมมันก็จะไม่เหมือนบ้านเราตรงนี้อะไรเงี้ยนะคะ ก็เนี่ยแองจี้ถ้าเกิดว่าเธอถามเราว่าแบบเบลเยียมเป็นอีกประเทศหนึ่งที่ถ้าเกิดว่าใครสามารถย้ายมาได้อะแนะนำให้ย้ายไหมเราว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีมากๆเลย แต่อาจจะยากหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดได้มาอยู่ที่นี่แล้วอะก็คือคุณภาพชีวิตของเรามันดีกว่าแน่นอนนะคะ แต่ลืมบอกว่าฉันกำลังจะย้ายกลับไทยนะ <laughs> ย้ายกลับไทยไม่ใช่ว่าประเทศเบลเยียมไม่ดีนะแองจี้แต่ว่ามันไม่ใช่ที่ประเทศไง แต่ที่บ้านที่เราอยู่มันไม่ค่อย happy เท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ เราก็ต้องมีเงินก่อนด้วยแหละ ยากเนาะเวลาที่เราจะแบบเราแค่อยากมีชีวิตที่ดีๆอ่ะทำไมมันยากจังเลยวะเนาะแล้วระบบอะไรต่างๆอ่ะมันดีมากเลยนะคือแบบถ้าเกิดว่าเรามาอยู่แล้วเรามีปัญหาอะไรเงี้ยมันจะมีหน่วยงานที่เราแบบสามารถพึ่งพาได้อ่ะอย่างเช่นคือด้วยความที่เรายังไม่เคยมีปัญหาชีวิตอะไรเท่าไหร่เนาะก็เลยแบบยังไม่ค่อยมีความรู้หรือประสบการณ์ด้านนี้เยอะเท่าไหร่นะแต่ว่าเท่าที่ทราบมาเนี่ยก็คือแบบสมมติว่าเรามีปัญหากับสามีเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราต้องการความช่วยเหลืออะไรเงี้ยคือมันจะมีหน่วยงานที่คอยให้ความช่วยเหลือเราแบบเยอะมากอะอย่างสมมุติมีคนแบบถูกสามีทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็จะมีหน่วยงานที่เข้าไปช่วยเหลืออาจจะแบบหาบ้านให้อยู่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นประเทศที่เราอยู่แล้วเราได้รับการ treat แบบเราเป็นมนุษย์จริงๆคนหนึ่งไม่ว่าเราจะเป็นแบบสัญชาติไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เมื่อมาอยู่ในประเทศนี้แล้วอะไรเงี้ย ก็คือเราก็ได้รับการดูแลได้รับการ treat แบบที่เราเป็นคนเบลเยียมคนหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะอันเนี้ยก็คือเป็นอีกอันหนึ่งที่เราแบบให้ใจมากนะแล้วเราก็ไม่มีเจตนาที่จะแบบ ย้ายมาอยู่เบลเยียมนะเบลเยียมดีกว่าประเทศไทยอะไรเงี้ย คือแต่จริงๆแล้วเราก็รู้แหละว่าที่นี่มันดีกว่าที่ไทยอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าแบบเราก็อยากให้ประเทศไทยมันเป็นประเทศที่คนไทยอยู่แล้วมีความสุขอะเราทำอะไรได้บ้างอะเราทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องบูลลี่เหยียดเชื้อชาติอะไรอย่างเงี้ยคือเราเคยได้ยินคนที่โดนนะแต่ว่าส่วนตัวเราเองยังไม่โดนอาจจะเป็นเพราะว่าที่ที่เราอยู่อ่ะมันเป็นถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็คือเป็นบ้านนอกอ่ะคือเราไม่ได้อยู่ในเมืองด้วยแล้วคน แถวบ้านนอกอ่ะเนาะเขาก็จะไม่ค่อยแบบโดนเหยียดเชื้อชาติไหมอะไรอย่างเงี้ยของเราก็คือไม่มีนะเรายังไม่เคยโดน แต่คนที่โดนก็มีเนาะแต่ก็คือน้อยที่จะโดนจากคนเบลเยียมอะส่วนใหญ่ก็จะโดนจาก จากต่างชาติที่ย้ายเข้ามาอยู่เหมือนกัน แล้วเราก็จะแบบ มึงนี่นะอะไรเงี้ย อีกอย่างที่สำคัญมากๆเลยก็คือภาษานะ คือถ้าเกิดว่าเราได้ภาษาเราจะสื่อสารกับเขาได้ แล้วประเทศเบลเยียมเนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นอีกอย่างหนึ่งก็คือประเทศเบลเยียมเนี่ยมีการใช้ภาษาราชการถึง 3 ภาษาด้วยกันนะคะ ก็คือมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าพื้นที่ที่เราอยู่ regio ที่เราอยู่มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ อย่างที่เราอยู่นี่เป็นฟลานเดรนนะคะ เขาก็จะใช้เป็นภาษาดัตช์นะคะ ภาษาเนเธอร์แลนด์นะ เมืองอื่นๆที่เขาใช้เป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งส่วนน้อยๆนะคะ ที่ภาษาราชการเขาจะเป็นภาษาเยอรมันนะคะ เพราะฉะนั้น การที่จะมาอยู่เบลเยียมเนี่ยก็คือเราก็ต้องเลือกอยู่ด้วยว่าเราจะไปอยู่โซนไหนที่เขาใช้ภาษาอะไรอะไรเงี้ย แต่ว่าเมื่อเรามาถึงแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่เขาบังคับให้เราทำเลยก็คือเรียนภาษา ตามภาษาที่เราอยู่ในโซนที่เราอยู่นั้นๆนะคะ อย่างของเราก็คือภาษาเนเธอร์แลนด์นะ คือมาใหม่ๆเนี่ยเราต้องเรียนภาษา มันเขาก็จะมีบังคับว่าแบบเรียนกี่ระดับอะไรเงี้ยเป็นต้นไป แต่ของเราก็คือเรียนเกือบครบนะ คือเขาจะบังคับที่ 2 ระดับแรกนะคะ แต่พอเราเรียน 2 ระดับแรกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถเรียนต่อไปได้ถ้าเราต้องการนะ แล้วก็ไอ้2ระดับแรกเนี่ยคือเขาก็จะจ่ายค่าเรียนให้เราคืนด้วยนะคะ แล้วก็ นอกจากเรียนภาษาแล้วก็ยังต้องเรียนแบบintegration อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือแบบ หน้าที่พลเมืองอะไรอย่างเงี้ย วิธีการที่เราแบบจะอยู่ที่นี่ได้มันต้องใช้ชีวิตยังไงอะไรเงี้ย พวกแบบว่าวิธีการขอความช่วยเหลือ ถ้าเกิดว่าเราแบบเรามีปัญหาในครอบครัว หรือว่าเราประสบปัญหาอะไรต่างๆเนี่ย เราจะสามารถขอความช่วยเหลือได้ที่ไหนบ้างอะไรยังไงอะไรเงี้ย ก็คือพอย้ายมาปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องเหมือนกับว่าเขาก็จะบังคับให้เราเรียนอันนั้นก่อน ก็คืออย่างแรกที่เราควรจะทำให้ได้ก็คือดูแลตัวเองให้ได้อะไรเงี้ยนะคะ แล้วพอเราได้ภาษาปุ๊บเนี่ยเราก็จะใช้ชีวิตง่ายขึ้นนะ เราก็จะสามารถไปแบบไปสอบใบขับขี่อะไรเงี้ย คือเนี่ยเราถึงมีความรู้สึกว่าภาษามันสำคัญ อย่างเวลาที่แบบคนเห็นว่าเราสอนภาษาไทยให้สามีเราอะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะแบบสอนทำไมอะไรเงี้ย เดี๋ยวมันจะรู้มาก เดี๋ยวมันจะอะไรเงี้ย แต่ในความรู้สึกของเราก็คือแบบภาษามันสำคัญไงแองจี้มันใช้สื่อสาร คือมันสำคัญสำหรับการใช้ชีวิตอะไรเงี้ย ไม่ว่าเราจะไปอยู่ประเทศไหนอะไรเงี้ย เราก็ควรจะรู้ภาษาของเขาด้วยนะคะ เราจะได้ไม่ไปลำบากใครอ่ะ แล้วไม่ลำบากตัวเองด้วยอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาษาก็คือสำหรับเราอ่ะมาอันดับหนึ่งเลย ถ้าเกิดว่าเราจะไปอยู่ในประเทศไหน เราควรจะศึกษาภาษานั้นๆ ศึกษาวัฒนธรรมของเขา เราต้องมีความ respect ให้กับเจ้าบ้านของเขาด้วยอะไรเงี้ย อย่างเราก็คือเราก็ ยินดีมากแล้วก็ช่วยสามีแบบเรียนภาษาไทยอะไรเงี้ย เพราะเรามีความรู้สึกว่ามันสำคัญนะจริงๆถ้าเกิดว่าแบบเรากับสามีย้ายไปอยู่ไทยกลับไปอยู่ไทยในอนาคตอะไรเงี้ย คือเราก็อยากจะให้เขาแบบเขาสามารถอ่านป้ายจราจรได้สั่งอาหารกินได้อะไรเงี้ย เพราะว่ามันไม่ใช่ว่ามีทุกที่มันจะเป็นภาษาอังกฤษ ที่นี่ที่เบลเยียมก็เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าทุกคนจะพูดภาษาอังกฤษได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาษาสำคัญนะคะ แต่ถ้าเธอถามเราว่าถ้าเราอยากย้ายประเทศ สมมติว่าถ้าเราไม่อยู่ที่เบลเยียมแล้วเราอยากย้ายไปอยู่ที่ไหนหรอ เราก็ในความฝันใฝ่ฝันเลยนะว่าเราอยากไปอยู่นอร์เวย์ <laughs> ไปอยู่แบบชนบทที่นอร์เวย์อ่ะแบบคือมีโอกาสได้ไปเที่ยวไงแล้วมีความรู้สึกว่ามันน่าอยู่จังเลยแบบคือถ้าถามเราใฝ่ฝันว่าอยากจะไปย้ายไปอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยก็คงจะเป็นนอร์เวย์ แต่ว่าสุดท้ายเราก็คงกลับบ้านแหละที่ไทยเพราะว่ามันไม่มีส้มตำอ่ะที่นอร์เวย์ไม่มีส้มตำกินอ่ะก็เนี่ยค่ะก็เป็นแบบว่า ความรู้เล็กๆน้อยๆที่แบบเราเอามาแชร์กันสำหรับคนที่แบบอยากจะย้ายประเทศอะไรอย่างเงี้ยคือเอาจริงๆอ่ะเราเอาใจช่วยนะถ้าเกิดว่าอยากไปอยู่ในที่ที่มันแบบเราจะสามารถมีชีวิตที่ดีกว่าได้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ามันก็ไม่ง่ายนะคะ แล้วก็ใจจริงอ่ะเราก็อยากจะให้แบบคือเราอยากทำประเทศไทยบ้านของเราให้มันน่าอยู่ มากกว่าเพราะว่าเราทุกคนก็อยากอยู่บ้านเราอะ แค่นั้นเองนะคะแต่ว่า เราไม่สามารถทำให้บ้านเรามันน่าอยู่ได้จริงๆหรออะไรเงี้ย เศร้าเนาะเอาจริง เนาะแองจี้ก็นะคะนี่ก็คือเป็นเล็กๆน้อยๆที่เอามาแชร์กันละกันนะคะว่าแบบถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุณได้ย้ายมาอยู่เบลเยียมเนี่ยมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันแบบ ชีวิต การเป็นอยู่มันเป็นยังไงแต่สำหรับเราก็คือเบลเยียมก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่น่าสนใจนะคะน่ามาอยู่คนที่นี่ก็น่ารักนะคือแบบหลายคนอาจจะเจอแบบประสบการณ์ไม่ดีอะไรเงี้ยแต่สำหรับเราก็คือเราเจอแต่คนที่แบบน่ารักคือมันก็มีคนที่ไม่น่ารักแหละแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปสนิทชิดเชื้ออะไรกับเขาคุณภาพชีวิตก็ต้องบอกว่ามันดีกว่าที่ไทยของเราจริงๆอะไรเงี้ยนะคะก็ลอง research ดูสำหรับคนที่แบบต้องการข้อมูลที่แบบมันเชิงลึกกว่านี้อะไรเงี้ยอันนี้เราก็เล่าในตามที่แบบเรา เห็นเองมาอยู่ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยนะคะก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสำหรับคนที่แบบคือเชื่อแหละว่าคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งคนที่อยากจะย้ายประเทศนะคะ เนาะก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันแองจี้เราก็แบบก็เป็นห่วงแล้วก็เราก็อยากให้ทุกคนมีความสุขในบ้านของตัวเองนะแต่ว่าก็อย่างที่บอกคือเราทำอะไรได้อะ เนาะ